คอยน้องของใจ เจ้าจากไปไหนจนลืมพี่ เจ็บไข้ชะไหนเหตุใดป่านนี้ พี่นับนาทีเฝ้างมงาย
คอยน้องจะมา ปั๊มเพรียกเรียกหาทุกเช้าบ่าย ดึกดื่นคืนคอยยิ่งคอยยิ่งหาย มีเห็นชมกายดูผิดที่
คอยน้องมาครองคู่ เคยรู้เวลาดี เจ้ารักหรือลวงล่อ จึงทรมานพี่ ผิดนัด ป่านนี้ป่านนี้ป่านนี้ไม่เห็นหน้า คอยน้องของใจ เจ้าจะทราบไหมพี่คอยท่า คอยน้องไม่เห็นหน้า คอยความเมตตาจากนวลน้อง คอยน้องมาครองคู่ เคยรู้เวลาดี เจ้ารักหรือลวงล่อ จึงทรมานพี่ ผิดนั้น ป่านนี้ป่านนี้ป่านนี้ไม่เห็นหน้า
คอยน้องของใจ จะจะทราบไหม พี่คอยท่า
คอยน้องไม่เห็นหน้า คอยความเมตตาจากนวลน้อง คอยน้องไม่เห็นหน้า คอยความเมตตาจากนวลน้อง น้อง น้อง
กาแฟสวคอฟฟี่พลัสสองแปดหอมกลิ่นโสกรุ่นกลิ่นกาแฟกลมกล่อมอร่อยแท้ต้องกาแฟสว
เอาหนึ่งสองสาม
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ั
ครับ
ผม
บสวัสดีครับพี่ปั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีปั่นสวัสดี
สวัสดีสวัสดีครับ
โอ้วันนี้ดีใจที่ปั่นเนี่ยนะครับมาร่วมรายการของเราซึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยนะดังระเบิดระเบ้อนะครับผมจำไม่ได้ว่าอะไรทีเทียนะสมัยก่อนอะไร
บริษัทเคลียร์เทียพี่
ทีเอเชีย
แต่พี่บอกผมดังอะจริงๆแล้วพี่ดังกว่าผมเยอะแยะเลยฮะ
ไม่มันก็เป็นยุคๆนะ
ครับผมได้ยินชื่อพี่เนี่ยตั้งแต่
ยุค
เมื่อก่อนชอบเพลง
ครับ
เพลงสากลใช่ไหม
ครับครับครับ
มีวงอิมเนี่ยเล่นเพลงสากลดีมากเลยผมยังจำได้ เพลง Sky Pilot มั้ง
ๆโอสกายมันหลอด
ที่พี่ประประประกวดอ่ะ
เอาประกวดเนี่ยมัน
นั่นน่ะ
สกายไพลอตอ๋อที่พ่อเขาไปทำกีตาร์เสียงจรวดหรือเปล่า
เป็นเป็น
อ่าเสียงเครื่องบินเอ้าเนี่ย จริงๆวงดีอิมนะวงที่คุณพ่ออยู่เนี่ย เป็นวงที่มีส่วนที่ทำให้เราอยากฟังเพลงสากลอ่ะ
อืมครับครับครับ
เพราะว่า วงที่เล่นเพลงสากลเมื่อก่อนมันก็มีเยอะแยะแต่เรารู้สึกประทับใจวงเนี้ยแล้วนักดนตรีเก่งๆนั่นแหละ
ตอนนั้นหัวฟูอยู่เลยใช่ไหมฮะตอนนั้น
คือคือ
อ้าวผมว่า แล้วแล้วแล้วพอถึงอีกยุคหนึ่งเป็นเป็นเพลงพวกฟังกี้หรืออะไรก็มีเป่าเป่าขึ้นมาใช่ไหมวงเอเอ่ะแสดงผมติดตาม
โอ้ใช่ใช่ใช่
เออ
ว้าว จริงๆเนี่ยพี่ก็ถือว่าเป็นญาติของพ่อนะ
คนจะรู้ไหม
คือ
ผมผมนับญาติไม่ถูกแต่พ่อบอกตลอดว่าพี่ปั่นนับญาติผม
อ่ะคือ คือ พ่อตาแม่ยายของปั่นเขาเนี่ยเขาเป็นญาติของเราคือลุงยิ้มกับป้านวย
อ่า อ่า
ครับเขาก็มีลูกสาวสวยนี่เขาก็ไป
อืม
<laughs> ชื่ออ้อยน้องอ้อยน้องอ้อยนะครับ
อ่าไปยึดครองมา
<laughs> ดีครับยินดีเป็นญาติกับพี่ปั่น
เออก็ดี ดีใจว่าวันนี้เรารู้สึกอบอุ่นนะอบอุ่นแล้วก็
ครับ
ไม่รู้รักอะรัก
พ่อเตรียมอันนี้มาให้พี่ปั่นไหมฮะขนมมาช็อกโกแลตแต่ถ้าทางเราจะคุยกันยาวนะเนี่ยเดี๋ยวพี่พี่จีเอาขนมมาให้พี่ปั่นหน่อยครับ
เออเออ เออเออเออ ปั่นก็ชอบช็อกโกแลต
เออเออ
เออ
เพราะเราถ้านั่งนั่งนี่เราเรามาตั้งตั้งตรงนี้อ้าวก็พ่อเขาต้องไปสืบมานะฮะอ่า
เอ๊ะรู้ได้ยังไงรู้ได้ยังไง อ้าว
เออ
มัน
นี่นี่นี่
ให้แขกให้แขกของเรา
มันเป็นของที่แบบว่าเด็กๆอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับคอเดียวกับผมอะครับพี่ปั่น
ตอนเด็กๆเนี่ยเราชอบกินช็อกโกแลต
ครับ
ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ครับ
มันไม่พอมันต้องมีขาด
อืม เครื่องดื่มใช่ไหม
อ่าครับครับ
อะไรสักอย่างหนึ่ง
ผมมีความรู้สึก
ได้ได้งั้นงั้นไปเอากาแฟกาแฟมาครับกาแฟสว
อ่ะเดี๋ยว
ครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครบสูตรเลย
ท่าทางเราจะนั่งกินกันนะนั่ง
ขอบคุณครับ
ครบสูตรครบสูตร
คุยกัน
อ่าอ่าอ๋อ
เลยครบสูตรเลยอันนี้แหละโอเค
เอ้ยเมื่อกี้เราถึงอยู่ถึงตรงไหนนะ
เป็นญาติผม
เอออ่าเป็นญาติ
เป็นเป็นหลานเขยเป็นหลานเขย
นับไม่ถูก อ๋อครับครับ เอ๊ะญาติทางสระบุรีเราไหมพ่อใช่ไหมหนองแซง
สระบุรีครับที่บ้านโคกแก้วหนองแซงนี่แหละ
เออ
พี่พี่ปั่นได้ไปเที่ยวบ้างไหมที่หนองหนองแซงอ่ะ
ไปนะแต่ตอนนี้มันมันก็เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเอ่อบางทีเราก็ไม่ค่อยได้ไป
ใช่ ครับ
แถวนู้นเท่าไหร่
พ่อไป
พอลงไปบ่อยนะ
ไปบ่อยนี่เขาเป็นอยู่สมาคมมะม่วงมันด้วยนะ
อ่ะหนองแซง
มะม่วงมันหนองแซงอ่ะ
หนองแซง
พี่ปั่นเคยกินไหมมะม่วงมันหนอง
โอ้โหกินดิอยู่ต้องได้กินหนองแซงดังอะแต่เดี๋ยวนี้มันยังยังดังอะฮะเพราะเดี๋ยวนี้มะม่วงมันมันเยอะมากเลยนะ
ไอ้ดู เดี๋ยว มันเยอะแต่ว่าหนองแซงมันเป็นตำนานตอนนี้
อ่าเป็นตำนาน
เออ
เขากำลังลองเริ่มโปรโมทใหม่นะครับของก็แยกเป็นโอท็อปของสระบุรีด้วยเขาก็จะให้ชักชวนชาวบ้านให้ปลูกกันคนละห้าต้นสิบต้นแล้วก็ทำสวนก็ทำไป
เป็นตำนาน แล้วฮะ ครับผม
แต่ที่จริงบ้าน ของของพี่เนี่ยมันเป็นสวนมะม่วงมันมาก่อนแต่คุณแม่เสียไปแล้วก็ไม่มีคนดูแล แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มปลูกใหม่
อืม เอ๊ะไอ้ที่ที่บอกบ้านนี่อยู่แถวไก่ไก่สาวใช่ไหม
ตำบลไก่เสา
<laughs> จำง่ายดิ
ไก่ไก่เสา
ไก่เซาไก่เซา
ไก่สาว
เป็นชื่อตำบล
เออโอเค
ครับ
ชื่อตำบลนะครับ
เอาจากไก่เสาจะแถวหนองแซงแล้ว
เออ
พี่วินัยได้มีโอกาสมาเข้ากรุงเทพแล้วมาเป็นนักดนตรีได้ไงฮะ
อ่าก็ย้อนไปตรงสองสี่เก้าเก้าสองสี่เก้าเก้าเนี่ยก็ก็
อันธพาลครองเมืองอายุนั้นนะ
ยุคอันธพาลครองเมือง
เก้าเก้าโอ้ผมก็
คือวิสัยทัศน์ของพ่อแม่เนี่ยก็คิดว่าส่งลูกให้เข้ากรุงเทพก่อนก่อนอื่นเนี่ยไม่รู้ว่ากรุงเทพมันมีอะไรก็ไม่รู้ล่ะแต่กรุงเทพการศึกษาที่ดีอะไรมันก็ความเจริญอยู่อยู่ที่นี่หมดก็ส่งมามาอยู่กับพระอยู่กับหลวงอาที่วัดปรินายกหลังก็ทรงเกษตรสหกรณ์แต่ก่อนยังไม่ได้สร้าง
อ่ามีการศึกษาที่ดีมีความเจริญกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ครับผม
ยุคทรงยุคนั้นนะก็มองจากวัดออกมาก็เห็นถนนราชดำเนินก็มาเรียนป สี่ ที่นี่เลยกลายเป็นคนกรุงเทพสถานที่อยู่ก็คือวัดปรินายกเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับภูเขาทองภูเขาทองวัดสะเกษเขาจะมีงานเก้าวันเก้าคืน
รู้จักไหม
รู้
เวลาเขา
พวกนี้
ครับรู้
พูดเนี่ย
ยังไม่เกิด
รู้
ยังไม่เกิดตอนนั้นเรียนวัดบวรก็ไปประกวดร้องเพลงนะครับที่วัดสะเกษภูเขาทองเนี่ยกับวงพยมุกดาก็ประกวดได้รับรางวัลชนะเลิศช่วงนั้นนะครับแต่ก่อนแต่ก่อน
อ่า อ่า ไม่เบา
ครับ
ร้องเพลงเพลงพื้นบ้าน
นี่เพลงพื้นบ้านเลยเหรอ
เพลงแหล่เพลงแหล่
อุ้ย
เพลงแหล่เพลงลูกทุ่งสมัยก่อนก็เพลงดอกดินถวิลฟ้า
ที่พ่อเอารูปให้ดูรูปตัวจิ๋วๆอ่ะ
ใครจะคิดอะ เวลาพี่บอกร้องประกวดร้องเพลงนี้ผมยังไม่คิดว่าจะเป็นเป็นเพลงแรหรือเป็นเพลงแบบพื้นบ้านเลยนะเนี่ย
คือแต่ก่อนเนี่ยเรายังไม่นึกถึงเพลงฝรั่งฝรั่งเลยเพียงแต่ว่าเขาอยากให้ได้ร้องเพลงเพลงตัวอย่างที่ร้องสมัยสมยศทัศนพันธ์นู้นนะครับ
โอ้
ป่าเหนือเมื่อหน้าดอกไม้บานเนี่ยเนี่ยต้องนู้นนะครับ
อืม ครับ
เราก็ฟังเพลงเหล่านี้มาจากไอ้ลำโพงจากวัดไอ้ที่เขาไปติดบนต้นไม้ เวลาที่เขามีงานวัดที่
บนต้นบนบนบนต้นไม้แล้วดูมันสูงดีนะ
ไอ้ลำโพงบนต้นไม้มันจะไปเป็นสองสามกิโล สูงเลยมันไปไกล
อ่า
พอเสร็จแล้วพอจบเพลงปั๊บมันก็ต้องรอวันใหม่หรือวันไหนหรือวิทยุอะไรมัน
ก็ไปยืนเฝ้าต้นไม้ใหม่อ่ะพ่อ
เอาไปไปไปนี่มาตามมาตามเสียงตามงานวัดบังเอิญว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบดนตรีชอบจังหวะมันก็เริ่มจะจะสั่งสม
อื
จนกระทั่งประกวดร้องเพลงก็เป็นนักร้องของวงดนตรีวงดนตรีก็จะ
ม
move ไปเรื่อยๆเคลื่อนย้ายไปเล่นที่นู่นวัดในกรุงเทพเล่นหมดทุกวัดวัดในบอกที่อยู่ในรู้หมดไปไปเล่นหมดแล้ว
โอ้เมื่อก่อน ดนตรีก็จะมีตามงานวัด
ทำงานวัดแล้วก็ไอ้พวกเครื่องเครื่องเสียงก็
อันนี้คือวัฒนธรรมอันหนึ่งนะ
ครับครับครับ
ไม่มีเป็นเครื่องเสียงไฮเปก
อ่า
เออคืออะไรพ่อผมผมไม่รู้
ใครไปลำโพงใช่ไหม
ไฮเปกนี่เป็นเป็น
ลำโพง
พี่พี่ปั่นยังทันไหมเนี่ย
เครื่องขยายเสียงชื่อไฮเปกมันเป็นลำโพงลำโพง horn ไอ้ลำที่มีเดือยอยู่กลางๆอ่ะที่รับ
อ่าเนี่ยแบบแบบนี้
ปกติแล้วพวกนี้ก็จะแขวนบนต้นไม้
ใช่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 
เพราะว่าต่างจังหวัดนี่มันต้องไปเสียงไปไกลใช่ไหมก็จะฟังเสียงตรงนี้ไอ้นั่นก็คือที่มาของคำว่าไฮเปกแล้วเอฟของเอฟเฟกก็มีมอนิเตอร์อะไรก็มีก็เล่นตามนั้นนะเท่าเท่าที่ได้ยินนะครับเสียงบุ่งเสียงเบสแล้วก็เบส
เอา
เรียกเรียกเบสใหญ่ double bass เสียงมันก็ไม่เคยดัง
ร้องเพลงพื้นเมืองแล้วทำไมมามาเราอยู่ดีๆมาร้องเพลงสากลด้วย
ร้องเพลงพื้นเมือง มันมันเป็นคนที่หมายถึงว่ามันเข้าถึงตรงนี้ได้ง่ายสมัยก่อนร้องเพลงเออเออ เออชุยชายเออช่างงาม
อืม
ครับ
อืมอืมคุณคุณเรื่อง
เอาจากจากเออเออฉุยฉายเดี๋ยวพ่อมาร้องเพลงแบบแนวแบบเล่นเป็นวงสตสตริงคอมโบ
อ่าก่อนหน้านี้พอวงพยมมุกดาเนี่ยก็จะมีวงวัยรุ่น
อืม
พีเอ็มไฟว์
เล่นเขาเล่นเพลงสากลก่อน
พี เอ็ม Pocket Music
เรียก เก็ตมิวสิกโอ้ยรู้จริงรู้จริง
อ่ารู้จริง
<laughs> เสร็จแล้วก็เราก็เล่นตามคลับทั่วไปในคลับเนี่ยพอเข้าไปสมัยก่อนเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราก็หมายถึงว่าฮอร์โมนมันเกิดรับอะไรได้รวดเร็วต่อเพลงก็มันก็เป็นครูเราเอ๊ะมันมันนี่หว่าเล่นมันสนุกนี่หว่าใช่ไหมเล่นกีตงกีตาร์ด้วยแล้วบังเอิญมาเล่น
อืม
Shadow แต่ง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 กีตาร์บุกี้
ตอนนั้นตอนนั้นวงชื่ออะไร
อ่าเพียวพ็อกเก็ตมิวสิก
อยู่อยู่ อยู่อยู่อ่า
แล้วก็มันก็มีเพลงให้เราได้ได้ฝึกของเอลวิสบ้างหรืออะไรบ้างก่อนที่เป็น Impossible เนี่ย Impossible เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยเก้าจากนั้นก็ต้นมามันก็อะไรเรื่อยเปื่อยยาวยาว
ยาวมาเรื่อยเนาะ ครับ
ยาวจนกระทั่งเลิกวงเมื่อปีสองสิบแต่ว่าเราก็จะมีแบบเฉพาะกิจมาเรื่อยๆจนกระทั่งณปัจจุบันนี้จนกระทั่งลูกวงเนี่ยเสียชีวิตหมด
ครับ
เหลือพี่คนเดียว ก็ยัง
เนื้อหนังเหนียวอ่ะ
<laughs> ก่อนจะดังเดียวนี่ก็เกือบตายไปแล้วมาเจ็ดแปดปีที่แล้ว
เอออยู่อยู่
โรคโรคโรคไตวาย
ครับแต่ตอนนี้แข็งแรงแล้ว
โอ้
แข็งแรง
อ่า
แข็งแรงกว่า
อ่า
ปกติ
เดิมอีกเนี่ยยอด
อ่า อันนี้จริงๆแล้วเรื่องราวของคนดนตรีเนี่ยนะเออบางคนเนี่ยก็ไม่ได้เรียนนะฟังฟังคุณ
ร้องเพลงได้
ใช่ใช่ใช่พ่อเป็นเขาเรียกว่าครูพักรักจำใช่ไหมพ่อโทษนะพี่ปั่นเองก็ไม่ได้เรียนใช่ไหมด้านร้องเพลงอ่ะ
พ่อเหมือนคุณพ่อไม่ได้เรียนอะไร แต่ว่า ก็ไม่ได้เรียน ก็ไม่ได้เรียนในรุ่น
คือชอบเองแล้วก็มาศึกษาเองเลยโอ้โหสุดยอด
ชอบชอบ ก็ก๊อปปี้ร้องตาม
อ่า
เพลงที่เขาเปิดเนี่ยแหละ
อ่าอ่าใช่ใช่
ครับครับ
เราสึกชอบไหนก็ร้องพยายามแล้วเมื่อก่อนเนี่ยใช่ไหมพี่ถ้าร้องเหมือนนี่คือเก่ง
ใช่แกะเหมือน
ร้องเหมือนคือเชคือ
อ่าแต่
แกะเหมือน
เยี่ยม
เดี๋ยวนี้เราเราไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้
ร้องเหมือน
อ๋อ
เราร้องให้เพราะพอละ
แต่แต่แต่ผมจะบอกว่าผมเนี่ยโตมาคือทันฟังเสียงพี่ปั่นผมหลับตาเนี่ยผมก็จะรู้เลยเนี่ยพี่ปั่นมันมันเป็นข้ามข้ามคำว่าร้องเหมือนนะต่อจะให้ใคร
เออ
ใช่
ไปร้องเหมือนพี่ปั่นผมหาไม่เจอนะมัน
ใช่ เอ่อ ผมเองนะส่วนตัวก็คือฟังเพลงสากลเยอะ
ครับ
เราก็จะแบบพอมาทำเพลงไทยแล้วกัน ฝรั่งเพลงสากลมันเอื้อนอย่างนี้
ครับ
บางทีมัน ห้องไม่ตกอ่ะมันยกอะไรเงี้ยอันเนี้ยเราก็เราก็เราก็จะแบบได้อย่างเราอ่ะ
อ่า ครับครับ
ก็ซึ่งซึ่งก็ไม่รู้พอมาทำเพลงไทยแล้วมันก็เป็นเพลงของเราเอง
ใช่เป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนลายเซ็น
เขาเขาเรียกว่า signature
เป็นเหมือนลายเซ็น
ฟังแล้วรู้เลยว่านี่คือเสียงปั่นอ่ะอัน
ใช่
แล้วแล้วซึ่งไม่เราไม่ได้คิดนะ
นี้
ครับ
แต่มันมันเหมือนเราทำไม่ได้ที่จะเป็นเหมือนใครอ่ะ
อืม
แล้วพอเราทำเป็นอย่างนี้ก็เลยแบบว่าก็เป็นพี่ปั่นของเราเอง
ซึ่งเอาจริงๆผมว่าน้อยคนมากนะที่เป็นแบบเป็นนักร้องแล้วเราเราจะหลับตาเนี่ยแล้วเราจะรู้สึกว่าเนี่ยเนี่ยคนนี้นี่เป็นเรื่องโหผมสุดยอดถ้าผมได้แบบพี่นี่ผมแบบโอ้โห happy สุดแล้วครับ
ผมว่าทุกคนมีมีอะไรในตัวเองแต่ว่า
ครับ ครับ
เราจะเอาอะไรออกมามากกว่า
อ่าใช่ครับ
อย่างพี่ต่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามนี่และอิมทั้งหมดเนี่ยมันกี่ชุดอ่ะ
อ่ะอ่ะ อัลบั้มใช่ไหม
อ่าอัลบั้ม
ชุดอัลบั้มเนี่ยก็มีประมาณสิบยี่สิบชุดแต่มันมีเพลงแยกย่อย
ยี่สิบชุด
ครับครับ
มันมีมีชุดแยกย่อยออกจากอัลบั้มเนี่ยอีกหลายหลายเพลงแต่ว่าเพลงเหล่านี้ถือว่าเป็นเพลงที่เป็นสัญลักษณ์ของอิมเช่นเป็นไปไม่ได้ทะเลไม่เคยหลับ
โอ้ ผม
คอยน้องอะไรเนี่ยพวกนี้
นี่ตอนแบบว่าให้พี่ปั่นมาร้องเนี่ยพี่ปั่นบอกจะร้องเพลงคอยน้องเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าร้องได้อยู่แล้วใช่ไหม
เพราะว่าไปทำงานของทางแกรมมี่เขาทำมา
เออ
เอาเพลงผลงานของคุณอาพยง
เออ
มามาแล้วเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นเพลงที่น่าจะเข้ากับพี่ตอนนั้นนะ
ครับ
ก็เลยเขาก็เลยทำมาให้ก็ขอร้องเพลงที่จำพอจำเนื้อได้แล้ว
ได้ แล้วแล้วพี่ปั่นรู้ไหมวันนี้สนุกตรงไหนคือพี่ปั่นร้องคอยน้องใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยพ่อบอกว่าเนี่ยเพลงพี่ปั่นนะที่พ่อเนี่ยอยากจะร้องมากเลยล็อกไว้ให้เลยนะคือเพลงเฝ้าคอยกลายเป็นเฝ้าคอยกับคอยน้อง
แล้วจริงๆเพราะพี่ชอบไหม
ชอบสิเพลงมันมีเสน่ห์เพลงนี้พี่ขอร้องด้วยนะ ปั่น
เฝ้าคอยใครสักคน จะหลงทางผ่านมา เฝ้าคอยใครสักคน ใจหวังเพียงจะพูดจาอยากเพียงพบหน้า ทักทาย อยากจะเพียงพูดคุยรู้จัก ทักทาย เพียงเท่านี้ก็พอ
เฝ้าคอยใครสักคน ที่เขาใจเดียวกับเรา เฝ้าคอยใครสักคน ไม่หวังอะไรจากเขาแต่เรา นั้นต่างรู้ใจ ไม่ต้องการให้งามล้ำเลิศเหนือใคร เพียงเท่านี้ก็พอ
อาจเป็นเธอนั้นเอง ที่ฉันคอยอยู่ แต่ดูเธอ ไม่เคยเฉลียวใจ อยากให้เธอล่วงรู้ถึงความในใจ เปิดดวงใจสบตาทักทาย เฝ้าคอยใครสักคน ที่เขาจริงใจกับเรา เฝ้าคอยใครสักคน ที่สนใจคนอย่างเราสบตาแล้วต่างรู้ใจ อย่าเป็นเพียงผ่านมาแล้วผ่านพ้นไป เพียงเท่านี้ก็พอ อาจเป็นเธอนั่นเอง ที่ฉันคอยอยู่ แต่ดูเธอไม่เคยเฉลียวใจ อยากให้เธอรู้รู้ถึงความในใจ เปิดดวงใจสบตาทักทาย
เฝ้าคอยใครสักคน ที่เขาจริงใจกับเรา เฝ้าคอยใครสักคน ที่สนใจคนอย่างเรา
สบตา แล้วต่างรู้ใจ อย่าเป็นเพียงผ่านมาแล้วผ่านพ้นไป เพียงเท่านี้ก็พอ
อ่ะมีอันนี้ขออนุญาตถามนะ
ครับ
ตอนพอเริ่มร้องเพลงสากลเนี่ยมีนักร้องที่ชอบ
ชอบชอบ
ไอดอลใช่ไหม
ชอบ The Bread
เบรดวงเบรด
ยากนะ
The The Bread
เสียงเขาจะแบบสูงสูงหวานหวานๆนะแบบ
แต่เพลงเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราจะฟังเพลงแบบแบบหนักๆอะพวกร็อกพวกดี
ครับครับ
พออายุมั้งพี่มันเริ่มฟังเพลงที่แบบนุ่มลง relax แล้วก็ไม่ได้หมายแล้วว่าจะต้องเป็นนักร้องคนเนี้ยไหนๆเขามา cover แล้วเรารู้สึกเฮ้ยเขาทำได้ดีเราก็ฟัง
การเป็นนักร้องเนี่ยหนึ่งร้องให้มันไม่เพี้ยน ร้องให้มันได้อารมณ์ร้องไม่ได้เทคนิค แต่ว่าในสไตล์ของของเพลงแต่ละเพลงก็แล้วจะจะ modify ยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง ครับ
นี่เรื่องจริง เมื่อก่อนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าไอ้นักดนตรีสมัยก่อนเนี่ยคนมันจะชื่นชมมากเลย
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะสาวๆนะ
อ๋อ
และได้ข่าวว่าพ่อเราเนี่ยโคตรเฟี้ยวเลย
พ่อผมเนี่ยเหรอ
โคตรเฟี้ยวเลย
จริงเหรอ อยู่บ้านเนี่ยนั่งเก้าอี้ไม้ยาวๆ ใส่เสื้อกล้ามกางเกงหลวมๆ แล้วก็กินแต่ถั่วเนี่ย
แต่ด้วยความน่ารักของพ่อนะ
ครับ
คือผมเชื่อว่าตอนที่คุณพ่อทำงานแบบเป็นอาชีพ หรือเป็นเป็นเรื่องเป็นราวมีชื่อเสียงเนี่ย
ครับ
เราลองต้องมีสิ่งเร้ามาเยอะมากเลย
ครับ
มีจริงนะฮะ
โอ้ยเนี่ยธรรมดาธรรมชาติ เรื่องธรรมชาติพูดดีก็ถูกอีกแต่ว่าในแก่นจริงๆของชีวิตเนี่ยมันมันก็มีจุดยืนของตัวเองว่าเราควรจะอยู่ในสถานะสถานะอะไรเราควรจะตั้งทำตัวอะไรแต่ว่าในสิ่งที่แล้วแล้วมาก็ถือว่ามันเป็นชีวิตศึกษา
ครับชีวิตศึกษา
เวลานี้มันค่อนข้างจะตกผลึก
อืมคำนี้นะ
ว้าวชีวิต
เวลานี้
วันนี้เรียกว่าชีวิตศึกษา
เวลานี้มันค่อนข้างตกผลึกแล้วนิ่งลงนิ่งลง
นี่ปีนี้เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ
โอ้ต้องตบมือ
ตกผลึกหนักแล้วเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเนี่ยแต่ว่าก็แข็งแรงนะตอนนี้อยากทำอะไรก็ทำร้อง
จะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
เพลง ขับขับรถนี่ก็ขับทุกวันนี้ขับอยู่นะ
อืม
ช่วยประสาทสัมผัส
ไม่บางครั้งบางครั้งเขาก็ไม่ค่อยให้ตามไปหรอกผมก็ไม่ค่อยอยากปล่อยบางทีแบบเขาไป
โอ้เอ๊ะไม่ให้ตามมีอะไรวะ
แฟนคลับเขาก็เยอะไงก็ชีวิตอิสระ
วันนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับ
ปั่นครับที่มาร่วมในรายการ
โอ้ขอบคุณจริง
ครับ
ของพี่ในวันนี้แล้วก็
ครับขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยววันนี้นะครับก่อนไปเนี่ยเรามีนี่ด้วยพี่ปั่นครับจาก
ๆโอ้โหมีนี่ด้วยเหรอเนี่ย
จากสปอนเซอร์เนี่ยให้พี่ปั่นเอาไปที่บ้านนะครับกาแฟสว
แต่รู้ไหมว่าวันนี้จริงๆมาเนี่ยไม่ได้ไม่ต้องการเลยอยากมาเจอคุณพ่อ
อยากมาเจอคุณพ่อ
จริง
ครับแต่อันนี้คือเอาไปทานที่บ้านครับจากกาแฟสวมีหลายผลิตภัณฑ์เลยของ
เอ๊อยากรู้ไอ้ชื่อสวมามาได้ไงวะเนี่ย
สวก็จริงๆมาจากคล้ายๆกับ
มาสูงวัยนั่นแหละสูงวัยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย
สูงวัยนั่นแหละแต่ว่าเขามาเปลี่ยนเป็นสวนี่
ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับมันเป็นสกัดความหวานจากหญ้าหวาน
ฮะ อ่ายาหวาน
อ๋อ
จากหญ้าหวานซึ่งมันเป็นกาแฟที่มีคุณภาพอร่อยมียี่สิบแปดชนิดที่อยู่ในนี้ซึ่งมาใส่ใส่ลงไปเนี่ยนะครับ
ยาหวานโอ้
ใช่ของดีๆถั่งเช่าอะไรเงี้ยกลิ่นโสมเงี้ย
เอ่อก็เป็นเป็น เป็นเป็นประโยชน์
เหรอ
ใช่พี่ป่านลอง
เป็นกลิ่นโสมเอาไปให้เจ๊อ้อยกิน
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
ครับ
นะขอบคุณนะขอบคุณปั่นนะครับ
เดี๋ยวครับครับ